ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่อง แอดเลนะคะ โอ้ ลาว55 channel นะคะต่องวดเลย เพราะว่าพรุ่งนี้แอดไปทำบุญนะ แอดก็อุ้ยเนาะเกือบนะเนี่ย4554เนาะสูตรดั้งเดิมของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะ ผลออกนะคะ ฟังผลออกก่อนเนาะ เห็นแต่ข้อแท้ปรับหน่อยนิดหนึ่งนะคะรูปแบบใหม่ ทำรูปแบบใหม่นิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยอันนี้ หมดน่ารักนะคะ ท่านผู้ชมค่ะผลออกนะคะวันนี้วันที่13มกราเนาะ666เอาอีกแล้ว66เขียน65นะคะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สมองเนาะ38 53 19นะคะป้าเกือบเลยบนล่างนะคะ สูตร3ยอดของเรานะคะตามจริงแล้วน่ะเข้า4ตัวเลยนะ53เนาะ ก็เข้าตรงๆ19นะคะแอดจับให้อะไร019นะคะตัวเลขให้ไม่เยอะ ของคุณยายก็เข้านะคะแอดลงให้ ไม่เยอะนะ ต่องวดเลย เลขจะเบิ้ลไม่เบิ้ลนะคะลงต่องวดเลย เดี๋ยวนะคำนวณ สักครู่นะคะท่านผู้ชมค่ะคำนวณก่อนเด้อ สักครู่นะคะ มาแล้วนะคะตามสูตรเดิมระวัง9และ8นะคะ9และ8อุ้ยตาโต นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขหน้าจอให้นะคะแอดเรมาลงแบบใหม่นะคะไม่ได้เขียนใส่สมุดจึ๊กๆแล้วนะ แอดทำ เดี๋ยวจะทำเป็นกรอบให้ขึ้นมานะคะก็ สูตรดั้งเดิม ของเรานะคะชุดบนนะคะก็จะมี28 17 06 95นะคะ กล้องอยู่ทางนี้นะคะกล้องอยู่ทางนี้นะคะ ชุดล่างนะคะ40 51 62 73นะคะท่านผู้ชมลงต่องวดเลยนะเนี่ย ผลออกก็คือลงเลยนะคะของแอดเรก่อนนะ ของคุณยายนะคะก็เข้าเหมือนกันเด้อไปรอติดตามนะคะ เลขเด่นของแอดนะคะที่เป็น3ยอดนะคะ3ยอดใช่ไหมจะมีอยู่3จุดนะคะตัวนั้นคือเด่น เด่นน่าจะมารูดวิ่งเอาไปรูดวิ่งได้เลยนะคะ แอดให้เด่นตรงนั้นนะ สูตร3ยอดนะมี7มี8มี9แต่ว่าฐานมาต่ำนะคะฐานมา1และ0นะคะแอดให้ที่ นะคะ81 80นะคะ7ก็จะมี71 70นะคะเอาตรง70ก่อนเนาะไม่เอาตามตัวเลขนะคะแล้วก็จะมี91แล้วก็90ตัวเดิมนะคะ ใครที่ชอบหลักสูงนะคะก็จะมี8 8 7 8 9แอดไม่ได้ให้นะคะตัวเลขสูงเนาะ แต่เจาะเน้นชุดนี้แอดให้ที่1881นะคะงวดต่อไปนะ แอดอัดให้ที่1881นะคะส่วนดั้งเดิม17และก็51นะคะ ให้8และ1นะคะสำหรับรูดวิ่งงวดนี้นะคะ8และ1นะ ให้ไปที่8และ1นะคะท่านผู้ชมอ่ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้ชมคะลงสูตรให้ดูอยู่นะ อ่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ